ทายกันครับ วันนี้สามสิบเจ็ดวันแล้วนะครับ <laughs> ตัวนี้ <laughs> ตัวผู้นะครับ อ่า องอาจ องอาจไหนวะ ชบา เออ นี่ชบา นี่ครับ ชบาตัวที่สอง ชบาอ่านเริ่มคมละ มาทีนี้ เดี๋ยว จะให้ทานอาหารละนะครับ อ่า มาเดี๋ยวให้เข้าจัดกัน น่าจะแย่งกันอ่ะ สามสิบเจ็ดวันนะครับ ตอนนี้ก็ให้กินอาหารอ่อนๆแล้วนะ กินตั้งแต่ <laughs> สามสิบวันแล้วแหละ แต่ว่ามันถึงว่ามันเริ่มกินเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ดูฟังเสียงเขาครับ นี่ครับ อ่านลูกสอง เนี่ย เจ้าองอาร์ตนะครับ ดูเสียงครับ คืออย่างที่ว่าแหละครับ ถ้ากินหลายๆตัวมันก็จะกินอร่อยนะ ดูดูดู ตัว <laughs> กินจนท้องจะป่องละ <laughs> รีบกิน อาทิตย์นี้นะครับ อาทิตย์นี้ฝนไม่ตกเลยนะครับ อาทิตย์ที่แล้วนี่ตกเกือบทุกวันนะครับ อาทิตย์นี้ก็คือยังไม่ตกสักวันเลยนะครับ ต้นไม้ก็เริ่ม แห้งละนะครับ ตอนนี้ต้องต้องตื่นมารดน้ำต้นไม้ด้วยนะครับ อ่า หายไปสักหนึ่งอาทิตย์แล้วฝน ตอนนี้ยังให้กินนมแม่อยู่นะครับ ก็คือกินอาหารด้วย แล้วก็ ก็ยังแม่เขาก็ยังโดดขึ้นมาให้นมเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวให้กินนมแม่ไปเรื่อยๆจนถึงนู่นแหละครับ สักสี่สิบห้าวันนะครับ ก็น่าจะให้ แม่เขาหยุดแล้วแหละนะครับ ค่อยเสริมนมแล้วก็อาหารเอานะครับ เริ่มอิ่มละ ทักทายกันประมาณนี้นะครับ วันที่สามสิบเจ็ดนะครับ ของ ลูกแม่ละอองเพชรนะครับ กับเจ้ามูซาชินะครับ ช่วงนี้ก็อากาศดีนะ ไม่ร้อนมาก ฝนก็ไม่ตกด้วย โอเคครับ สวัสดีนะครับผม